สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ มาประเด็นที่2นะครับ คือประเด็น หมอลำกระแสนะครับ ได้ผลนะครับเขาสร้างกระแสในทางที่ ทั้งที่โดนดราม่าว่าให้ไปเอา คนโน้นก็ว่าเออจะได้2วิวไหมจะได้ แสนวิวไหมจะได้100วิวไหม หรือไปเอาตามไอ้หางวัวหรือหลักหัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผลสุดท้ายจุกไหมนะครับคนที่ไปคอมเมนต์ ไปว่าให้บอสโจเนี่ยจุกไหม ได้หนึ่งมาแรงติดหนึ่งมาแรงเนี่ยเพลง ไอ้ฮักน้องได้สองเมาเนี่ยเพลงเอาเพลงของ แดงจิตรกรมาร้องเนี่ยนะครับ นั้นเป็นไปได้ไงนะครับ เขาก็สร้างกระแสในทางที่บวกนะครับ ก็ติดหนึ่งมาแรงก็ปึ้ง นะเขาก็วิ่งไปเอาแล้วนะแถมเขา ไอ้ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยซ้ำนะครับ ก็ทำคอนเทนต์ ไว้วิ่งเอายอดวิวในหางวัว ได้ดูกันหรือเปล่าครับ คนที่มาคอมเมนต์บอกว่าให้ไปเอายอดวิวในหางวัวเนี่ย นะครับ ก็นี่ไง คนที่พูด แบบมาดูถูกดูแคลน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รู้จัก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อยเกินไปนะครับ สมมุติว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะ มา ไอ้คอมเมนต์ในทางที่ลบหรือในทางที่บวกทางที่บวกก็มาช่วยกันส่งเสริมสรรเสริญ กดเยี่ยม นะครับแต่ถ้านั้น ผมจึงอยากจะ ฝาก ไปบอกนะครับ ถึงไม่ได้ดูคลิปผมก็ช่างแต่ก็อยากจะ บอกให้รู้ว่า แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเนี่ย มีพลังขนาดไหนนะครับ มีไม่มีก็แค่ของบอสโจเนี่ยของ ไอช่องหลักก็2 ล้านกว่าแล้วนะครับ ท่านลองคิดดู2 ล้านคนเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อโซเชียลขนาดไหนนะครับ คิดแค่ช่องแค่นั้นก็พอไม่ต้องไปนับช่องอื่นๆนะครับที่แสน2 แสน3 แสน4 แสนไม่ต้องไปนับแค่ช่องใหญ่เนี่ยแค่นี้ก็พอนะครับ คิดที่จะ มาเล่นงานหมอลำคณะหนึ่งนะครับ ที่ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อมาเนี่ย ก็ ควรคิดให้ดี นะครับ ควรคิดให้ดีว่า มันได้ผลดีกับผลเสียมันจะคุ้มหรือเปล่า ลองคิดดูลองนึกดูนะครับ เพราะว่า คนเรามันเป็นถึงอาจารย์สอนคนอื่นเนี่ย มันก็ต้องคิดและไตร่ตรองอย่างดีว่า การที่ได้มาในสิ่งแบบนี้มันจะยั่งยืนหรือมันจะ แบบ มาแป๊บๆมันก็หายไปนะครับ ก็ ทุกคนนะครับ เชื่อเลย FC สาวที่ครูท่านหนึ่งเนี่ยครูตุ้ยเนี่ยมาขอขมา ไม่มีใครให้อภัยหรอกครับ เพราะว่าแกไม่จริงใจ นะครับแกไม่จริงใจและก็ไม่ ลบคลิปไม่อะไรแถม มาขอบคุณที่คนมาดูมากดไลค์กดแชร์ เพียงแค่ได้เงิน นะครับ จากยอดไลค์ยอดวิวยอดอะไรนั่นแหละยอดกดไลค์กดแชร์นะครับ รับรองเลย ทั้งหมดนะผมยืนยันได้เลย ถึงผมว่าไม่มีใครให้อภัยนะครับ ไม่มีใครให้อภัย นะครับ แต่ทุกคนจะจำไว้ว่า มี แบบบุคลากรที่เรียกว่าเป็นครูเนี่ยครูตุ้ยเนี่ย แล้วมาทำคลิปแบบนี้แล้วมาดิสเครดิตโดยเฉพาะดิสเครดิต FC เนี่ย มาว่า เป็น FC เถื่อน FC ป่าเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะพูดเอาไว้พูด ไอ้ประเด็น ในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้ พูด ในประเด็นกระแสนะครับกระแสนะครับทุกคนที่เล่นโซเชียล ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็น เล่น ต่อเล่น Facebook เนี่ย ก็อยากมีกระแส อยากมีคนติดตามอยากมีคนยอดดู นะครับอยากมีคนยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ย เยอะทั้งนั้นนะครับ และอยากได้เงิน จาก FC มาดู แต่เราลืมคิดไปว่า เขามาดูแล้วเขาจะอยู่กับเราหรือจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแสนถึงล้านหรือเปล่านะครับ เนี่ย ลืมคิดข้อนี้นะครับ ทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผม รับรองเลยไม่เจริญนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคนถอยออกมานะครับแล้วก็จะรู้ ดี วี ดี ทัวร์ไปลงอีกแล้วก็ไม่รู้นะครับ ครับ ดี วี ดี ทัวร์ไปลงอีกแล้วนะครับ ก็บอสโจก็บอกแล้ว ว่าอยากได้คอนเทนต์อยากอะไรก็ไปถามดิ ที่จริงไม่ต้องถามหรอกบอสโจสอนทุกวันนะครับ สอนทุกวันว่าทำคอนเทนต์ยังไงให้คนมาดูคนมา ติดตามหรือเอาเงินมาให้น้องอิงทุกวันเนี่ย บอสโจสอนทุกวันเลยนะครับไม่ต้องไปถามก็ได้ เห็นทุกวันดูคลิป ช่องการชัยช่องเสียนนท์ช่อง ป้อมเปมช่อง ใครหลายๆคนเนี่ยในเครือลำเพลิน Official เนี่ย นะครับ ก็ ไปดูเอา ว่าเขาทำยังไงให้มี ยก ช่องพ่อการชัยเนี่ย แกทำวันหนึ่ง สมมติว่า30คลิปเนี่ย แล้วคลิปหนึ่งมียอดคนดูเท่าไหร่ก็ไปดูเอานะครับถ้าตีเข้ายอดคนดูสมมติว่า 50,000 เงี้ย 50,000 แล้ว30คูณเข้าไป นะครับ คูณเข้าไป30ต่อวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็นี่เขาสร้างคอนเทนต์ดีๆถ่าย น้องอิงถ่ายสถานที่ที่ไปทำ ไปแสดงในวันนั้นวันนั้นนะครับในแต่ละวันเนี่ย ก็มีคนมาดูมีคนมาติดตามมีคนมาแชร์มีคนมากดไลค์กดแชร์ นะครับเนี่ยคอนเทนต์ดีทั้งนั้น บอสโจสอน ทั้งนั้นบอกทั้งนั้นว่าให้ถ่ายนี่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  ก็บอกเราเป็นคนชม FC เป็นคนชม แล้วก็ผมเนี่ย ผมชมแล้วผมก็เอามาปฏิบัติตาม เพื่ออะไรผมทำ YouTube ผมก็ มองดูว่าเขาทำยังไง เพื่อจะให้คนดูคนติดตามและอยู่กับเราตลอดนะครับไม่ใช่มาชั่วครั้งชั่วคราว มาปึ้งยอดวิวเดือนนี้สมมติว่า ยอดเดือนนี้มา100,000 คนแต่พอเดือนต่อไปมาแค่10 คน 20 คนอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูอย่างเงี้ยดูทุกวันเนี่ยเราก็รู้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปนั่งไปถามว่าบอสโจสอนผมทีว่าทำยังไงให้มันได้ยอดวิวให้ คนติดตามนะครับ คนเรามันสมองมันมีอยู่แล้วนะครับ ความคิดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว อยากให้ บุคลากรท่านหนึ่งที่เรียกว่าครูเนี่ย ก็ให้ไปคิดดูว่าทำคอนเทนต์แบบไหน นะครับหรือเลียนแบบบอสโจเลียนแบบไปเลยนะครับ คอนเทนต์ดีๆทั้งนั้น มีคนดูคนติดตาม เป็นล้านเนี่ยหรือแสนสองแสนเนี่ยแต่ละคนเนี่ย นะครับ ก็ดีๆทั้งนั้นคอนเทนต์เนี่ย นะครับ ผมจึงอยากให้แบบคิดก่อนนะครับว่าเราจะมาโพสต์จะมาอะไรแต่ละอย่างเนี่ย ไม่ใช่จะหวังแค่ยอดวิว นะครับที่จริงพรบคอมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไประบุชื่อ แล้วก็ไปว่าคนอื่น แต่ ถึงจะ มีอยู่แต่ในจรรยาบรรณของเป็นคนหรือศีลธรรมของเป็นคน หรือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ที่เรียกว่าตัวเองเป็นครูเนี่ย ก็มันย่อมมีนะครับ อะไรไม่ให้อภัยนะครับ เพราะตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้เพื่ออย่างนี้นะครับตัวเองก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ทำยอมทำเพื่อแลกได้เงินมา แต่ ผลสุดท้ายกลับไป มันได้อยู่เดือนนี้ ผมรับรองว่าเดือนนี้ได้อยู่ประมาณสมมติว่าได้ 1,100เงี้ยเดือนต่อไปไม่น่าจะถึงหรอก นะครับ ไม่น่าจะถึงหรอก นะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยทุกวันเนี่ยดูได้เลยจากหมอลำดูวงเดียวไม่ต้องไปดูวงอื่นนะครับแล้วก็ไปดูแค่ช่องพ่อกรรชัย คนเดียวก็ได้นะครับที่ถ่ายเยอะกว่าเพื่อนในวงนะครับ แล้วก็เอามาคิดเอามาปรับปรุงว่าเราควรทำยังไงนะครับ ผมก็ ทุกวันผมก็ปรับปรุงทุกวันว่าจะทำคลิปแบบไหนเพื่อจะให้มีคนดูแต่ผมไม่คิด ไอ เรื่องลบๆนะครับ มีแต่เอาเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับ เรื่องวันนี้ไปแสดงที่ไหนคนเยอะ มีอะไรอะไรยังไงนะครับ การกินอยู่ยังไง ก็มาเล่าสู่กันฟัง ครับแต่มีประเด็นดราม่าแบบนี้ผมก็อยากจะมาคุยแล้วก็อธิบาย ฝากไว้ให้คิดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาประเด็น FC ป่า FC เถื่อน มาคุยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อธิบายแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ FC น้องด้วยนะครับ ผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยนะครับขอบคุณครับ